อ่ะในปีแล้ว บ่เอาดอกกล้วยมื้อนี้ในปี สิบอันแล้วก็กล้วยบะมีน้อยนึง ออกจากดงดารานี่ก็สิไปต่อ ออก ออกเดินทางกลับไปที่เดิมแต่ละปองมา เนี่ยละ กล้วยยังไปเอาทั้งนาก็ได้ ลายหมองอยู่ หลัดแล้วมันปลาเนี่ยเป็นของทางยาง ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็มาเก็บ ทุเรียนมากล้วยเนี่ย มันจะเอาไปขาย <coughs> เมื่อได้ไปดงกล้วยไข่โดนแล้ว ไม่ค่อย ท่านคนเดียวนี่กล้วยไข่ เอา กล้วยเฮียนี่คือมันล่มอยู่นี่ มันที่แล้วมันก็ล่ม มากระสุกลูกหนูก็ได้กิน ผักอีเลือด หลายโพดไปไกล อยู่ในเมืองก็มีผักอีเลือดแต่ว่าเขาฉีดยา <coughs> มาในป่านี่ก็บ่ค่อย ได้เก็บเอาแล้ว ลมแล้วเนี่ยระนาดกล้วยก็ได้ ต้นไม้มันต้นน้อยๆเด้ แต่ละต้นมันตายเบิดมันเฒ่า มันเหงาเนี่ย เฒ่าตาย เฒ่าแล้วก็ตายสังขาร โอ้ต้นทุเรียน ไม่ได้กินหมากปี ค่าโควิด ออกมาบ่ได้ สองเดือน เมษาพฤษภาโอ้มิถุนาอีกไหมสามเดือน มาบ่ได้ มันมามันก็บ่ค่อยดกหรอกวะปีนี้ บ่ค่อยหลายแต่บักไฟนี่หลาย บ่ค่อยกิน กินกับพ่วงของพ่วงอิ่ม ย่างมา มานี่ย่างบ่น้อยจักรยาน มาเห็นซุ่มมาไทย งมนกงบกา นักท่องเที่ยวเขาจังไดบุนี่มา สองคู่แล้ว ผัวเมียทั้งนาอีกคู่หนึ่งเป็นสาม แล้วก็มา สอดบังเกา เนี่ยทางที่มากันเลย มา ทางสิไป ลงไปนี่ละ นะทำนี้ซะก่อน